นี่ค่ะ
Baby baby รุ่นโผล่แบบนี้น่ารักค่ะ
มันไม่ค่อยแบบมีเง่าใหญ่ๆนะ โอ้ย ดินเย็น เมื่อคืนอุณหภูมิติดลบ มือมือก็สั่น อืม อร่อย
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ป้าอ้นก็เข้าป่ามาตามล่าหาต้นอ่อนกระเทียมนะคะ วันนี้ป้าอ้นมาป่าใหม่ค่ะ ป่านี้ป้าอ้นเพิ่งมาครั้งแรกนะคะ มีพี่สาวกระซิบมาค่ะว่าไอ้อ้นป่าแถวบ้านพี่อะเต็มเลย เก็บเท่าไหร่ก็ไม่หมด ป้าอ้นก็เลยเนี่ยค่ะ ครั้งแรกค่ะป้าอ้นเดินมานะคะ นี่ นี่ค่ะ ต้นอ่อนกระเทียมที่ป้าอ้นจะเอาไว้ผัดน้ำมันหอยนะคะ หูยสวยค่ะ หูยอยากบอกว่าเยอะมากเยอะอย่างที่พี่แกบอกมันเอ่อเยอะมากเยอะอย่างที่พี่แกบอกจริงๆค่ะหูยดูค่ะ หูยสวยขอบคุณเด้อจ้าเอื้อย คือมันยังโผล่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวป้าอ้นเปิดใบไม้ให้ดูนะคะ เนี่ยค่ะ เยอะป้าอ้นเดินเข้ามานะคะเขากลัวจะเดินเหยียบเนาะเพราะมันเยอะโหยไม่น่าเชื่อว่าติดเขตเมืองนี่คือมันเยอะ ป๊อด เดี๋ยวป้าอ้นรีบเก็บดีกว่า นี่ค่ะ อุ้ยต้นอ่อนสวย โอ้ยหนาวเย็นมือนะวันนี้ นี่ค่ะ พอมันเยอะก็เก็บยากอีกแหละ <laughs> ก็เพราะกลัวจะเหยียบ นี่ค่ะ เอ้าป้าอ้นทำไมมือสั่นแล้ววันนี้ ลืมเป๊กมาบอดิ นี่ค่ะ เนี่ยค่ะป้าอ้นอยากได้ไอ้แบบที่เนี่ยจับทีเดียวอย่างเงี้ย มันไม่ค่อยแบบมีเง่าใหญ่ๆนะ โอ้ย ดินเย็น เมื่อคืนอุณหภูมิติดลบ มือก็สั่น โอ้ยสวย เก็บต่อ อย่าพูดมากค่ะ นี่ ป๊าด ต้นกำลังผัดอร่อยอ่ะ เดี๋ยวดูกระจุกนี้นะคะ อุ้ยเนาะ สวยค่ะ เดี๋ยวเปิดดูกลุ่มนี้ โอ้ยเนาะแสงแดดจะออกมืดๆ มืดจริงค่ะ เว้ยอันนี้โดนกวางแทะแล้วเดี๋ยวป้าอ้น หาที่สว่างๆก่อน นี่ค่ะก็ยังมืดอยู่ดีนะคะเพราะว่าเงาต้นไม้บังค่ะ นี่จ้า เว้ยได้ลูกอ่อนมาด้วย Baby baby รุ่นโผล่แบบนี้น่ารักค่ะ โอ้ยมันเป็นดินโคลนนะคะ ว่าตัดเห็ดว่า สนุกแล้วตัดไอ้กระเทียมป่านี่ก็ ดีต่อใจเหมือนกันค่ะ มันอร่อยคนละแบบเนาะ ป้าอ้นก็นั่งตัดอยู่ในที่ที่ที่ใกล้กันเนี่ยนะคะอ้นไม่ได้เดิน แบบทั่วนะคะ ค่ะ อุ้ยสามดอกนี่สวย สี่ดอก เอาร่วง <laughs> โอ้ยสองเนี่ยเอาไปด้วย วันนี้แดดส่องมาจากด้านขวามือ เอาเจอหิน ค่ะ มานั่งพักแป๊บนะคะคือแบบว่าเยอะมากค่ะป้าอ้นเลือกไม่ถูกว่าจะเก็บกลุ่มไหน คือจากที่ป้าอ้นเก็บสองคลิปที่แล้วนะคะยังไม่เยอะเท่าที่ตรงนี้ที่ป้าอ้นมานะคะก็เลย นั่ง <laughs> ขอนั่งแพ็คพักแป๊บ นี่ค่ะกลุ่มตรงนี้ก็น่าจะเป็นรอยกวางเขี่ยนะคะมันโผล่ออกมาเหนือใบไม้ หูยมันแนวยาวเต็มป่าค่ะ แถมอยู่หน้าบ้านคนนะคะ หน้าบ้านคน ป๊าดคือ ออกหลายโพดโพ อุ้ยดูค่ะ ดูยอดอ่อนมัน โผล่ขึ้นมา โอ้ย ภาษาเขมรนะคะ เขาเรียกว่าฮอลค่ะ ฮอลสะออนหลาย ฮอลเตอร์ไม่เอาบางปะโอน สะออนค่ะพ่อแม่พี่น้องแบบต้นอ่อนอวบๆขอเก็บก่อน พี่แกก็บอกว่าเนี่ยนะคะ ถ้าเป็นไอ ช่วงที่มันออกดอกหูยจะขาวเต็มป่าสวย สวยแล้วก็หอม แสงมันบังกล้อง นี่ค่ะ กลุ่มนี้สวย นี่ค่ะ เสียดายเนาะน่าจะตากแห้งได้แบบเห็ดเนาะจะเอา ฝากอ่ะ โอ้ยไส้เดือน จะเอาฝากคนทางบ้านเนาะ ให้เขาลองได้ชิม กลุ่มใกล้กัน เห็นป้าอ้นไม่ใส่ถุงมืออย่างนี้ อยากบอกว่ามันหนาวเนอะเย็น ถึงจะมีแดดแต่แดดมันไม่ได้แรงเหมือนแดดบ้านเรานะคะ อุณหภูมิบวกแต่ว่าความรู้สึกจะหนาวเท่าติดลบหนึ่งองศาค่ะ แล้วแดดแดดที่นี่มัน มันตะวันมันเอียงเอียงเนาะ <laughs> มันไม่ได้ขึ้นจาก เอ่อเหมือนบ้านเราเนาะถ้าถ้าเที่ยงตรงพระอาทิตย์จะตรงหัวแต่ที่นี่ไม่ใช่ค่ะ กลุ่มนี้ก็สวยค่ะ โอ้ยเนาะกิ่งไม้ <laughs> อุปสรรคแท้ละ เปิดแน่เปิดเปิด นี่ค่ะ เอาอีกาก็ร้องทัก มือก็บังแดดปะ เราไม่มีทางเลือก มัน จะยืนอีกฝั่งหนึ่งมันไม่ถนัดเนาะ ไอ้นี่ก็ลองอ่ะ <laughs> ตั้งกล้องอีกฝั่งหนึ่ง มันก็ยังเหมือนเดิมหรือเปล่า <laughs> โอ้ย โอ้ย อวบ กลุ่มนี้อยู่โคนต้นไม้ค่ะ จะออกสูงหน่อย เดี๋ยว อ้นขอเก็บเป็นสุดกลุ่มสุดท้ายแล้วนะคะ เดี๋ยวอีกอาทิตย์หนึ่งจะมาดูอีกรอบนะคะ ว่ามันโตกว่านี้แล้วยังพอคั้นส้มได้ไหม โอ้ยเนาะ ใบไม้ โอ้ยเนาะ นี่ค่ะ เห็นตรงนี้มันสวย จะตัดใจก็ไม่ได้นะคะอ่ะ สุดท้ายท้ายสุดค่ะ เดี๋ยวจะตัดให้ดู นี่ค่ะ เก็บไปเก็บมาก็ได้เยอะอยู่นะคะทุกคน มีคนปั่นจักรยานผ่านมา วันนี้อากาศดีค่ะป้าอ้นก็เลยเลือกที่จะเดินมาที่ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวก็ป้าอ้นก็จะเดินกลับทางนู้นค่ะ ก็ใช้ระยะเวลาหนึ่งชั่วโมงค่ะ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่บ้านนะคะ ตอนที่ป้าอ้นล้างเสร็จแล้วมาดูกันว่าสวยงามขนาดไหนค่ะ ตอนเก็บเหมือนมันจะน้อยๆนะคะ พอมาถึงบ้าน <laughs> มันไม่น้อยแล้วค่ะ ดูค่ะ อวบสวยเนี่ยค่ะ หวานอร่อย นี่ค่ะ พอล้างออกมาก็สวยงามเหมือนยังเคยค่ะ เพื่อนๆทุกคนชอบรุ่นไหนคะ อันนี้รุ่นถั่วงอก นี่ค่ะกำหนึ่ง สองกำ เดี๋ยวป้าอ้นจะลวกหมดสองกำนี้นะคะ เดี๋ยวจะดูว่ามันจะยุบแล้วเหลือเท่าไหร่เนาะแค่จะผัดผัดน้ำมันนะคะ ไม่ได้ใส่เครื่องปรุงค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเค็มเนาะ เพราะว่าน้ำพริกเราใส่ปลาร้ามันก็เค็มอยู่แล้วค่ะ เหมือนน้ำมันจะเริ่มร้อนแล้วนะคะ ใส่ลงไปจ้า วันนี้ไม่ได้ใช้ขาตั้งกล้องนะคะ จะผัดอย่างรวดเร็วค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ก็ยุบไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ ผัดช้าผัดเร็วแล้วแต่ความชอบของแต่ละคนนะ บางคนชอบสลดมากสลดน้อยไม่เหมือนกันค่ะ น้ำพริกป้าอ้นตำไว้ตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมกันก่อนนะคะป้าอ้นยังไม่กินข้าวตอนนี้เนาะ เพราะว่าลุงยังไม่เลิกงานมาเลยจ้า เนี่ยค่ะ จะทุ่มหนึ่งแล้วลุงยังไม่ถึงบ้านค่ะ ป้าอ้นชอบแบบน้ำพริกแบบแห้งๆนะคะ จับยากนิดนึง นี่ค่ะ อืม อร่อย อืม อืม เดี๋ยว เดี๋ยวเรากินข้าวพร้อมลุงเนาะ อืม แต่ลุงไม่กินน้ำพริกค่ะ เอ่อ ป้าอ้นทำกับข้าวไว้ให้ลุงต่างหากแล้วนะคะ ลุงไม่กินน้ำพริก ป้าอ้นกินคนเดียว นี่เดี๋ยวกินอันสดด้วย อันสดมันจะเผ็ดกว่า แสบปากกว่าอันนั้น อันที่สุกนะคะ เพราะว่าอันสุกมันจะหวานค่ะ แล้วแต่ความชอบนะคะ ป้าอ้นชอบสองอย่างเลยค่ะ อืม อร่อย อืม อันนี้เผ็ด เผ็ด เผ็ด แสบ เหมือนกินกระเทียมดิบอะ ถ้าใครชอบกินกระเทียมดิบจะรู้เนาะ ป้าอ้นขอขอบคุณทุกคนทุกท่านทุกกำลังใจที่มีให้กับป้าอ้นนะคะ ก่อนจากกันวันนี้ก็เหมือนเคยค่ะป้าอ้นฝากกดไลค์คอมเมนต์ให้เป็นกำลังใจป้าอ้นด้วยนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขทุกๆวันมีแต่ความเบิกบาน สวัสดีค่ะ